Ranger Sport หล่อเข้มดุดัน มั่นใจทุกการเดินทาง สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาใน channel YouTube นะคะของ Ford Pro ดี ดี ค่ะ เรรินค่ะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูม Ford พระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็พาลูกค้าทุกท่านมาพบกับตัว Next Gen Ranger Sport ค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะเป็นในรุ่นของ Sport นะคะ ในรุ่นของขับ สอง นั่นเองค่ะ ก็จะมากับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนั่นเอง ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ เราจะมีให้เลือกกันถึง สาม รุ่นด้วยกันนะคะ เริ่มต้นด้วยตัว Next Gen Ranger Sport นะคะ มากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวเทอร์โบนะคะ ซึ่งเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง กับกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันค่ะ กับราคาตั้งจำหน่าย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นนี้ค่ะที่อยู่ข้างๆเรลินนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะคะ มากับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดค่ะ กับราคาตั้งจำหน่าย เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และรุ่นนี้เขายังมีในระบบขับเคลื่อนแบบ สี่คูณสี่ ด้วยนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเอง มากับราคาของเขานะคะที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรุ่นนี้เขามากับ ห้า สีสันนะคะ ตัวเลือกให้กับลูกค้าได้เลือกกันนะคะ ก็จะมีสีขาวที่เป็นสีขาว Arctic White แบบนี้เลยที่อยู่ข้างๆเรลิน และมีสีดำนะคะ Absolute Black สีบรอนซ์เงิน Aluminum Metallic นะคะ แล้วก็สีเทาดำ Metallic Grey และสีไฮไลท์นะคะ สี Sedona Orange หรือว่าสีส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีที่แต่งออกมาก็สวยก็หล่อก็เท่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะว่าฟีเจอร์ของเขามีอะไรบ้าง และการตกแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าได้สั่งแต่งอะไรกันบ้าง เรามาชมกันเลย เริ่มจากด้านหน้าค่ะ ได้ custom ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ ทรง Raptor รุ่น วี หก นั่นเองค่ะ เป็นตัวอักษร Ford F O R D นะคะ เน้นทำสีดำคมเข้มให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าที่เราอัพให้ใหม่นะคะ เพิ่มความหล่อนะคะ ให้กับเจ้า Next Gen Ranger Sport คันนี้เลย พร้อมกับไฟ mini light นะคะ แสงสีส้มนะคะ สาม จุดบนกระจังด้านหน้า ซึ่งจะทำงานควบคู่ หรือว่าติดไปพร้อมกับชุดไฟหน้านะคะ ชุดไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี มาคู่กับไฟรูป C clamp นะคะ เป็นรูปตัว C เป็น Daylight ติดตอนระหว่างการขับขี่นะคะ เป็น Daytime Running Light นั่นเองค่ะ และจุดสำคัญนะคะที่เราเพิ่มความหล่อให้กับคันนี้นั่นคือชุดแต่ง Wide นั่นเอง ซึ่งชุดแต่ง Wide นะคะ จะเป็นชุดแต่งทรง Raptor นั่นเองค่ะ เพิ่มความหล่อความเข้มความดุดันให้กับตัวรถแบบนี้เลย จะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ ให้แบบนี้เลยจะเป็นครอบลงไปจากตัวเดิมนะคะ ตัวชุดแต่ง Wide นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมด้านหน้าค่ะ รุ่น Next Gen Sport นะคะ จะมีชุดตะขอหรือว่าหูลากจูงคู่หน้าให้แบบนี้ ซึ่งมาติดตั้งให้มาแล้วจากโรงงานนั่นเองค่ะ สามารถที่จะลากจูงน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็นระบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ การเพิ่มความหล่อของเขานะคะ จบอยู่ที่ล้อแม็กและยางรองเท้าใหม่ขนาด ออฟโรดนะคะ ขนาดแม็กวงรอบที่ ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ ออฟเซตตัวนี้นะคะ ลึกล้นๆมากๆเลยค่ะ ออฟลึกที่ สี่สิบสี่ นั่นเอง เป็นลายแม็กที่ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็คัดสรรได้ ยางนะคะ เรามาพร้อมกับยาง Raptor นะคะ เป็นยาง อาร์ ที Rush Terrain นั่นเอง ยาง อาร์ ที ก็จะวิ่งทั้งทางไฮเวย์แล้วก็ทางออฟโรดกับไซส์ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ กันเลยค่ะ และในด้านของการอัพแม็กและยางให้ใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มความสูงในในการโฟวงเลี้ยวด้วยนะคะ ยกความสูงด้านหน้าและด้านหลัง ให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับปรับในเรื่องของปีกนก เปลี่ยนเป็นปีกนกปรับองศาให้ใหม่นะคะ เป็นของโยงนั่นเองค่ะ องศาปีกนกหรือว่าปีกนกชุดนี้นะคะ ของโยงเขาก็จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งสีเทาแล้วก็สีแดงแบบนี้เลยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ การปรับองศาปีกนกตัวนี้ก็เพื่อเพิ่มความโฟในการเลี้ยวนะคะ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าของ ตัว Next Gen Sport นะคะ เขาจะเป็น Double Wishbone นะคะ ปีกนกอิสระสองชั้น พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็คอยสปริงนั่นเอง แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ดิสเบรกนะคะ คู่หน้าให้ด้วยนะคะ อ่า ตัวสัญลักษณ์แก้มข้างตัวนี้เลย สัญลักษณ์ของ Single Turbo เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง ลืมให้ดูคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อทรง Raptor เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดงาน ของชุดแต่ง Y นั่นเอง จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะ ชุดแต่ง Y เป็นชุดแต่งที่ออกแบบมาเป็นทรง Raptor นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ แล้วก็ชุดครอบนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟให้แบบนี้เลย และความกว้างของกระจกมองข้างก็กว้างมากขึ้นจากรุ่นเดิมนะคะ เพิ่มการมองเห็นนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ แล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ มือจับประตูนะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ทุกรุ่นของสปอร์ตจะเป็นสีเทากาไฟให้มีรอยบุ๋มนะคะ เพื่อรองรับในการทำงานของระบบกุญแจ Smart Keyless นะคะ เปิดปิดล็อกประตูได้แบบอัตโนมัตินั่นเอง ใส่เบ้ารองมือเปิดประตูให้นะคะ แล้วก็ด้านบนเราใส่ราวหลังคาให้ค่ะ ราวหลังคาสปอร์ตสีโครเมียมนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ทั้งสีโครเมียมแล้วก็สีดำด้านเลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้ไม่เน้นการใช้งานแล้วก็การรองรับน้ำหนักนะคะ ช่วงล่างนะคะ จุดช็อคอัพของ Next Gen Ranger Sport เขาจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่เป็นรถแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็เชิงพาณิชย์ได้นะคะ ไม่เน้นการบรรทุกเยอะนะคะ เพราะว่าโช้คอัพตัวนี้เขาเน้นการขับขี่แบบนุ่มนวลนะคะ ใช้กันแบบครอบครัวกันไปเลย มีบันไดข้างนะคะ ขึ้นท้ายกระบะให้แบบนี้เลยค่ะสำหรับ Next Gen Ranger รุ่น Sport แล้วก็น้ำมันที่ใช้นะคะของเขาก็จะเป็นดีเซลนะคะ รองรับได้ถึง บี ยี่สิบ เลย ถังน้ำมันของเรานะคะ จุได้ถึง แปดสิบ ลิตรกันเลยค่ะ ชุดไฟท้ายค่ะเป็น แอล อี ดี ให้นะคะสำหรับ Next Gen Ranger Sport นะคะ เป็น แอล อี ดี ให้แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโคมให้เป็นทรงเปลี่ยนชุดโคมใหม่นะคะ ให้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือน Wildtrak เลยค่ะ ตัวนี้เป็นโคมที่ตรงรุ่นนะคะ เป็นปลั๊กอินตรงรุ่นไม่ตัดไม่ต่อสายไฟนะคะ เป็นถอดโคมเก่าแล้วก็ใส่โคมใหม่เข้าไปเลยค่ะ กันชนท้ายค่ะของสปอร์ตนะคะ เขาก็จะมากับสีเทากาไฟแบบนี้นะคะ แล้วพร้อมสีดำด้านกันลื่นนะคะ ส่วนเว้าในการขึ้นกระบะท้ายให้แบบนี้ โลโก้ Ford นะคะ ด้านใต้เรามีการติดกล้องถอยจอดให้สำหรับ Next Gen Ranger Sport นะคะ ขึ้นที่หน้าจอกลางในตัวรถเลยสำหรับการใช้งานถอยจอด มีไฟเบรกดวงที่สามที่ขอบกระบะแล้วก็กระบะนะคะ เรามีการใส่ขอบจากโรงงานนะคะ เขาใส่ขอบปิดกระบะกันรอยนะคะ แล้วก็กันการการใช้งานให้กับรถทุกรุ่นนะคะ liner ติดตั้งเพิ่มให้นะคะอ่ากระบะท้ายจะเห็นว่ามีความลึกแล้วก็มีความจุมีความกว้างมากขึ้น เพราะว่ามีการขยายเรื่องระยะฐานล้อนะคะ จากเดิมจากรุ่นเดิมนะคะ ตัว Ranger ตัวเก่านะคะ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่พื้นที่การใช้งานการบรรทุกช่วงท้ายนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift แบบนี้เลย สามารถยกได้มือเดียวเลยนะคะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงให้แบบนี้ พร้อมอเนกประสงค์การใช้งานนะคะ มีจุดยึด C-clamp ให้เส้นไม้บรรทัดให้นะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ เราจะมีการเพิ่มแพ็กเกจให้ด้วยจากโรงงานนะคะ มูลค่า สามหมื่น บาท ลูกค้าก็จะได้จุดของเซ็นเซอร์เพิ่มด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ได้ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบตรวจจับคนเดินถนน แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลน ระบบไฟหน้านะคะ High Beam Control ไฟหน้าปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติ ไฟหน้าปรับสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วย เดี๋ยวเราดูห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะสำหรับห้องโดยสาร ด้านหน้านี่เลยค่ะ การตกแต่งภายในของรุ่นสปอร์ตนะคะ เรามาพร้อมกับการตกแต่งภายในเป็นเบาะหนัง แล้วก็เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูด้านข้างมี texture การออกแบบนะคะ ให้เป็นหนังแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแบบนี้เลย มือจับประตูค่ะ เป็นแบบใหม่นะคะ ตรงที่พักแขนแล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบออโต้คู่หน้าเลยนะคะ แบบสัมผัสเดียว อ่าเบาะสามารถปรับได้ถึง หก ทิศทางนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะมีการปักนะคะคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะให้ด้วยนี่เลย อันนี้คือรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังนั่นเอง พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะคะ ยืดเข้าออกขึ้นลงได้เป็นระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งเมนูต่างๆนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ปุ่ม push start ให้ไฟหน้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนจะทำงานแบบออโต้ให้เลยค่ะ อ่าหน้าจอกลางนะคะมากันที่หน้าจอแบบ multi-touch ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น หน้าจอที่รองรับนะคะ ในส่วนของการใช้งานตั้งค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ wireless แบบไร้สายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay หรือว่า Android ก็ตามค่ะ สามารถรองรับการใช้งานได้เลยค่ะ มีระบบแอร์นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดเนาะ แล้วก็เขายังมาพร้อมกับความปลอดภัยค่ะ ภายในนะคะ เขามีถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่งกันเลยค่ะสำหรับ Next Gen Ranger Sport แล้วพร้อมสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม เลยค่ะ มากันแน่นๆ ฟีเจอร์หนักๆนะคะ พร้อมกับราคาตั้งจำหน่ายนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ รุ่นนี้นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ ติดต่อเรรินนะคะ มาสอบถามโปรโมชั่น สอบถามแคมเปญเงื่อนไขการออกรถนะคะ เรรินมีโปรโมชั่นต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะ ตามความพอใจตามความสะดวกของลูกค้าเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง ค่ะ หรือว่าจะกดมาที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาลืมแจ้งเลยนะคะ ต้นคลิปนะคะ รบกวนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมการรีวิวรถที่เรรินมีมามอบแด่ผู้ชมทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วยังไงคลิปหน้าเรามีอะไรดีๆ มารีวิวให้ดูก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ